ครับท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนมครับท่านอดิศักดิ์เทพบาทประธานในพิธีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเปิดการแสดงแสงสีเสียงอิ่มบุญอิ่มใจไหลเรือไฟนครพนมต่อท่านประธานในพิธีกราบเรียนเชิญครับ
เจ็ด ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดการจัดแสดงแสงสีเสียงอิ่มบุญอิ่มใจไหลเรือไฟนครพนมที่ได้จัดให้มีขึ้นในวันนี้ ตามที่ได้มีการกำหนดกำหนดจัดงานประเพณีไหลเรือไฟของจังหวัด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเวลา เก้า วัน เก้า คืนนั้น โดยดำริของท่านผู้ว่าการจังหวัดที่ได้มอบหมายให้ฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดงาน ได้ไปคิดและออกแบบงานเพื่อให้งานในปีนี้ เป็นไปด้วยความยิ่งใหญ่ และมีความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนมากยิ่งขึ้น ในความรับผิดชอบของคณะกรรมการจัดการแสดงทางวัฒนธรรม ได้มีการพิจารณาและมีความเห็นร่วมกันว่า สิ่งที่จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวได้ นอกจากการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมทั่วไป คือการแสดงจัดแสดงแสงสีเสียงขึ้นเป็นพิเศษ โดยใช้ลำน้ำโขงและใช้ทิวทัศน์อันงดงามของสองฝากฝั่งเป็นจุดขาย การจัดแสดงแสงสีเสียงในครั้งนี้ นอกจากจะได้รับการชมการแสดงเพื่อสร้างความเพลิดเพลิน ในความสวยงามของการแสดงทางวัฒนธรรมแล้ว ท่านจะได้รับทราบการบอกเล่าถึงประวัติความเป็นมาของคนนครพนม ในอดีตจากชุดการแสดงต่างๆอันประกอบด้วย องค์ที่หนึ่งสู่แคว้นแดนแผ่นดินธรรม องค์ที่สองงามล้ำศรีโคตบูรณ์ องค์ที่สามจากรศหนึ่งหนึ่งสองถึงสงครามอินโดจีน องค์ที่สี่ ถิ่นบุญสวงเรือไฟละเรือไฟนครพนม องค์ที่ห้าภูมิใจวัฒนธรรมชนเผ่า องค์ที่หกเข้าสู่ประชาคมอาเซียน องค์ที่เจ็ดเยี่ยมเยือนเมืองแห่งความสุข เมื่อท่านได้ชมครบถ้วนแล้วจะก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจถึงรากเหง้าของคนในแถบท้องถิ่นนี้ได้ดียิ่งขึ้น อันจะก่อให้เกิดความรักความสามัคคี
ครับ นะครับสำหรับการเปิดการแสดงแสงสีเสียงนะครับอิ่มบุญอิ่มใจไหลเรือไฟนครพนมนะครับใน คืนนี้นะครับมินิไหลเรือไฟเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแสงสีเสียงอิ่มบุญอิ่มใจไหลเรือไฟนครพนมใช้เวลาการแสดงประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีขอเชิญท่านประธานท่านผู้มีเกียรติทุกท่านตักตวงหาความสุขกับการแสดงแสงสีเสียงอิ่มบุญอิ่มใจไหลเรือไฟนครพนมได้ณบัดนี้ครับ
เรียนเชิญค่ะ